ดูละครซีรีส์รายการวาไรตี้ซิทคอมฟรี โหลดได้แล้ววันนี้ที่ App Store และ Google Play อย่าลืมนะครับ สามารถดูผ่านเว็บไซต์ได้ด้วย oned.net
ก็เราเรียกแฟนๆคลับเราว่า feel แฟน feel แฟนอยู่แล้วเราก็เลยตามใจแฟนบัตรน้อยมากๆก็ต้อง300ใช่ก็ต้องแย่งกันหน่อยครับผม สู้เขา <laughs> อยากให้ไปทำบุญแล้วก็มากดบัตรกันให้ได้นะครับผมมันบัตรมันน้อยแต่ว่าเราอยากให้งานนี้เป็นงานที่คลุกคลีใกล้ชิดและเข้าถึงตัวไบร์ทมากที่สุดจริงๆ ไบรท์นอ Channel ครับไบร์ทนอเหมือน IG เลยแล้วก็เป็นวรรค Channel ที่แปลว่าช่อง
ตอนนี้มีคอนเทนต์อะไรออกมาให้
ส่วนมากจะเป็น vlog ก่อนเป็น vlog เวลาออกมาทำงานบางวันที่มันถ่ายได้ไปต่างจังหวัดอะไรเงี้ยที่ไปทำงานก็จะถ่ายไว้ แต่จะเป็นชิลๆไม่ได้แบบเป็นรายการโบ๊ะบะอะไรมาก แล้วก็จะมีที่กำลังจะทำในอนาคตก็จะเป็นรายการที่เป็นแบบรายการจริงๆจังๆใน YouTube เนี่ยกำลังจะทำอยู่ครับตอนนี้รอเวลาว่างกว่านี้นิดนึงแล้วจะเริ่มทำเลย
ต้องมีครีเอทีฟเราคิดเองไหมหรือว่าจ้าง
มีเพื่อนที่เป็นแนวนี้อยู่แล้วมีครีเอทีฟที่เป็นแบบว่าเป็นครีเอทีฟในหมู่เพื่อนๆอยู่แล้ว ก็จะเอาเพื่อนมาช่วยทำงานก่อน
ง่ายๆตอนนี้ทีมงานเราพร้อม
พร้อมหมดแล้วใช่รอไบร์ทอย่างเดียว
เราไว้
<laughs> รอไบร์ทอย่างเดียวใช่
อ่ะฮอตหนักมากตอนนี้ล่าสุดแฟนมีตติ้งได้ชื่อแล้ววันนั้นเรายังไม่มีชื่อ
ใช่ที่ว่าไบร์ทนอตามใจแฟน
ทำไมเราถึงเป็นชื่อนี้
ก็เราเรียกแฟนๆคลับเราว่า feel แฟน feel แฟนอยู่แล้วเราก็เลยตามใจแฟน ซึ่งคอนเซปต์หรือว่ากิจกรรมโชว์ทุกอย่างในงานเนี่ย เกือบทั้งหมดเราจะมาจากพวกเขา เราจะส่ง Google Form เป็นแบบสอบถามเข้าไปถามเขาว่าอยากให้ฉันทำอะไร อยากเห็นอะไรบ้างอะไรเงี้ย แล้วก็จะเอาคำตอบที่มันทับกันมากๆ หรือคำตอบที่เขาต้องการมากสุดเอามาทำก็เลยได้คอนเซปต์ว่าตามใจแฟน ในงานจะที่คิดไว้ในหัว ไม่รู้ว่าของจริงจะเป็นยังไงนะ แต่ว่าที่คิดไว้คือมันจะต้องชิลๆสบายๆ สนุกก็คือสนุกสุด เฮฮาก็สุดๆ แต่ว่าจะไม่ได้เครียด เราก็ไม่อยากเครียด เพราะว่าเราเชื่อว่าถ้าเราเครียดกังวลมากๆเนี่ย คนดูเขาก็จะกังวลเหมือนกันว่า เอ้ยดูแบบไม่สนุกไม่ enjoy เลยหรือเปล่าอะไรเงี้ย เราก็อยากให้มันออกมาเป็น mood ที่ ทุกคนสนุก แฟนๆ มาก็ไม่ต้องคิดอะไร มาตัวเปล่าๆ หัวโล่งๆมาเลย เราก็จะหัวโล่งๆไปเหมือนกัน ต่างคนต่างไปส่งพลังงานด้วยกัน แล้วมันจะสนุกขึ้นเอง
คือเน้นความเรียว
ในความ real อยู่แล้ว
ซึ่งแฟนๆก็แอบตื่นเต้นไปกับเราด้วยนะตื่นเต้นมากกว่า
เขาตื่นเต้นกันเรื่องกดบัตร <laughs> เพราะบัตรน้อยมาก บัตรน้อยมากๆ ก็ต้อง300ใช่ ก็ต้องแย่งกันหน่อยครับผม
ตอนนี้
สู้เขา ยังไม่เปิดขายเลย เดี๋ยวจะมีประกาศอีกทีหนึ่งตอนวันจะขายบัตรครับผม โอเคครับผมก็แฟนๆนะครับ อยากให้มา <laughs> อยากให้ไปทำบุญแล้วก็มากดบัตรกันให้ได้นะครับผมมันบัตรมันน้อยแต่ว่าเราอยากให้งานนี้เป็นงานที่คลุกคลีใกล้ชิดและเข้าถึงตัวไบร์ทมากที่สุดจริงๆถึงต้องทำแบบนี้ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือที่ใครที่พลาดบัตรกดไม่ทันเนี่ยไม่เป็นไร เราจะมี merchandise เป็นช่องวัน X ไบร์ทเนี่ยแหละ จะเป็นเสื้อยืดเซตแรกที่ไบร์ทเป็นคนออกแบบเองทั้งหมด ไม่ได้หวือหวาอะไรเราก็เรียบๆแต่ว่าเราเป็นคนทำเองเราตั้งใจทำเอง เราคิดว่ามันเท่มากๆ ก็ใครกดบัตรไม่ทันสามารถซื้อเสื้อแล้วไปรับหน้างานหรือว่าให้ทีมงานส่งมาที่บ้านก็ได้ครับผม